เอาเริ่มสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมกราบสวัสดีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาทำหลังเกมช้านิดนึงนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปติดตามในหลังเกมครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่บ้านผมเนี่ยฝนตกอย่างหนักเลยนะครับโอ้โห ไปดูสำหรับรายชื่อผู้เล่นของฝั่ง เชียงใหม่ยูไนเต็ดบ้างนะครับก็จะมีเอเล็กโบลี่นะครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับผม มี ก็ประมาณนี้นะที่ผมรู้จักมีบุญมาทรด้วยนะครับใครไม่รู้นะ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นชุดที่พร้อมแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยไม่มีทางด้านของนนท์ม่วงงามนะครับแต่ว่าทำได้ดีเลยสำหรับศัตรูที่ลงมาแทนอย่าง ธิราทองนะครับ โอเคฝั่งเมืองทองบ้างนะครับศัตรูมีสมพรยศนะครับผมมีชาติชายแสงดาวเนาะยืนเซนเตอร์จากคู่กับโรชานะครับแบ็คซ้ายเป็น แบ็คขวาก่อนนะครับผมเป็น <coughs> บุญทวีเทพวงศ์นะครับผมมีสุพรเขตตะปโพอาฝั่งซ้ายนะครับมีวิรเทพป้อมพันธ์ครับมี ธีรพลย้อยเย้ยนะครับกับอาทิตย์คุณมีทัวมีเซเยฟเป็นลำป๊อปครับยืนตัวรุกแล้วก็มีหน้าเป้าเป็นเฮนรี่อาเนเยครับที่เกมวันนี้เนี่ยเมืองทองเนี่ยก็ถือว่า มันก็สูสีครับเปิดเกมมาแล้วก็มาโดนนำก่อนนาทีที่23แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีจังหวะบาดเจ็บของสมพรยศนะครับ ปฐมพยาบาลอยู่ประมาณโอ้ยนานอยู่นะเพราะว่าเลือดออกเนาะเหมือนจะเป็นเลือดกำเดาหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะไม่แน่ใจนะครับแล้วก็โดนเอริก โบลี่นะครับในนาทีที่23มีความผิดพลาดของอาทิคุณมีท้วมนะครับก็ ทำให้เสียประตูไปเลยนะครับลูกนี้ก็ยิงง่ายๆครับโดย เยริกโบลี่ครับ หลังจากนั้นก็เมืองทองก็เริ่มตั้งเกมได้นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ แล้วก็มาตีเสมอได้นาที59ลูกสวยมากนะครับเป็นบอลยัดมาจากกรวิทยาสานะครับแล้วก็มาถึงเฮนรี่อาเนเยแล้วก็เรียกว่าหลุดเลยอ่ะแล้วก็ ชิปข้ามหัวจากตูเข้าไป 1-1 ครับแต่ก็พยายามบุกอยู่นะครับแต่ก็จบด้วยสกอร์นั้นแหละครับ ใน stat ต่างๆหลังเกมเนี่ยเมืองทองกว่ายิง17ตรงกรอบ6นะครับ เชียงใหม่7ตรงกรอบ4เนาะเปอร์เซ็นต์การครองบอลเชียงใหม่29เมืองทอง71นะเยอะกว่ากันเยอะมากนะครับการพาสบอลเชียงใหม่203เมืองทอง502นะครับก็ต่างกันอีกนะครับ โอ้โหนะครับเมืองทองแต่มุมไป7ครับเชียงใหม่2ลูกครับ เดี๋ยวผมอัปเดตตารางคะแนนให้นิดนึงแล้วกันนะครับคือมันแข่งทั้งหมดน่าจะ30แมตช์นะครับประมาณ30แมตช์นะครับ ตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์เป็นแชมป์แล้วนะครับบีจีปทุมอันดับ2ครับ ซึ่งแบงคอกยังไม่ได้แข่งนะครับแบงคอกแข่งวันนี้อันดับ3เชียงรายแข่ง29แล้วนะครับเท่ากับบุรีรัมย์เหลืออีกแมตช์เดียว นะครับชลบุรีแข่ง 27 เท่าเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ เมืองทองเนี่ย27เหลืออีก 3 แมตช์คือถ้า 3 แมตช์3 3 9 9 แต้มมันจะอยู่ที่ 52 แต้ม ซึ่ง 52 แต้มแซงแบงคอกได้สบายๆเลยครับ แต่ถ้าแมตช์นี้แบงคอกชนะเนี่ยมันก็ยังมีหวังอยู่นะ เพราะเราจะต้องเจอแบงคอกกันเองด้วย ต้องภาวนาให้แบงคอกเนี่ยแพ้นะ ไม่ทราบว่าเขาเจออะไรนะครับ แล้วก็ทีมที่จะตกชั้นนะครับ ก็คือจะมีเชียงใหม่ เชียงใหม่ 28 แมตช์เหลืออีก 2 แมตช์ก็ 2 3 6 ก็คือตกชั้น ใช่ผมก็คือน่าจะตกชั้นแล้วนะครับ ดูจากลักษณะเนอะไม่น่ารอดนะครับสำหรับเชียงใหม่ครับ ไปดู line up การเปลี่ยนตัวนิดนึงนะครับ เมืองทองเนี่ยวันนี้เนี่ยเปลี่ยน 5 คนครบเลยนะครับ มีสรวิทย์พันทองรวิทย์ทัศานะปรเมศอาจวิไลปุรเชษฐ์ทอดสนิท แล้วก็อาวัฒนากรสวัสดิ์ละครนะครับ ฝั่งทีมผู้มาเยือนเนี่ยเปลี่ยนไป 5 คนเช่นเดียวกัน ใช่ครับ นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวแมตช์ต่อไปเนี่ย เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องเจอกับแบงคอกนะครับวันที่ 24 นะครับวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2565 เวลา 6 โมงเย็นนะครับ ฝั่งเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ แมตช์ต่อไปเนี่ย ทีมพวกเขานะครับจะต้อง เจอกับแป๊บนึงนะครับ จะต้องเจอกับโปลิศเทโรนะครับ ในวันเสาร์ที่ 30 นะ 30 เมษายนเวลา 6 โมงเย็นครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ subscribe กันเช่นเดิมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาแล้ว สวัสดีครับ